मचलती तरंग सी बंद पलकें तेरी,
แล้ว
उभरती लहर सी
มันถ้าจะเย็นเนี่ยเนาะ โดนอากาศเย็นอ่ะเอาหมดเลย
खुलेगी किसी रोज बाखुदा।
ดอยสะเก็ดอะเขามาเวลา ลอยกระทงอะเขามาที่นี่นะพี่
เอาเหรอ
อ่า
อ๋อเขาจัดงานลอยกระทงที่นี่เนาะ
मचलती तरंग सी
เออ คนถ้าจะเยอะ
बंद पलकें तेरी,
น้องสาวอยู่ตรงโน้น
โอ้ถ้
लहर सी
าบัวเฉานี่นะสวยแน่นะ
สวยนะ
ถ้าบัวเฉาอ่ะ มันเป็นบัวแดงด้วยบัวชมพูด้วย นาบัว
हवा से भी
วิวดีอีกแล้ว
लड़े ये जुल्फें तेरी,
หมูกระทะ
<laughs> วิวดีอีกแล้ว วิวดี
โอ้ร้อนนะ
โอ้ถ้าเป็นตอนเย็นเนาะต้องมานั่งตอนเย็นเนี่ยบรรยากาศได้เลยอ่ะ
เผื่อตั้งหมูกระทะ
<laughs>
น้ำที่มีน้ำเย็น
เออ
น้ำพิเศษ
นี่จุดหนึ่งนั่นจุดหนึ่งนั่นจุดหนึ่งได้เลยนะ
น้ำข่า
แต่ว่าถ้าเป็นงานลอยกระทงนี่เนาะ ก็ท่าเลยอ่ะสะพานตรงเนี้ย
जब से मैंने शिद्दतों से मुझे खुद में ढूंढा रे, और तुझ में है खो ही दिया रे बाखुदा।
โอ้ดอกบัว
มันมีเม็ดหรือเปล่าคิดว่ามันจะไม่มีเม็ดนะ
โป๊ะบ้านอยู่ดอยสะเก็ดอะอยู่ตรงนั้น เมื่อก่อน
เมื่อก่อนเหรอ ไอ้ปุ๊อะนะ
ครับ เหมือนน้ำจะเสียนะพี่นะใช่ไหม
เออบัว ใช่ บัวมันโดนอากาศเย็นแล้วมันไหม้
บัวสวยร่วงอย่างนี้
งานลอยกระทงถ้าจะสวยอ่ะกลางคืนอ่ะ ไม้นี่ถ้าจะทำนานนะก็ผุพังหมดแล้วเนี่ย หนองบัวพระเจ้าหลวง ต้องมาบูรณะซะหน่อยนะ แต่ไม้เนี่ยถ้าเขาทาสีลงน้ำมันมันก็จะไม่เป็นแบบนี้นะ นี่เห็นไหมเนี่ย อันนี้เอามาซ่อม เฮ้ยน่ามาถ่ายพรีเวดดิ้งนะพูดถึงว่านะ
เห็นเขาถ่ายอยู่นะ
เออน่ามาถ่ายพรีเวดดิ้งนะตรงเนี้ย
शिद्दतों से मुझे खुद में ढूंढा रे, और तुझ में है खो ही दिया रे बाखुदा।
ได้เลยนะเนี่ย สวยอยู่นะ ในกล้องอ่ะโคตรสวยอ่ะ นี่ดูในกล้องนะ
กล้องนี้มันจะย้อนแสง
มันจะเหมือนตอนเย็น
มุมนี้ก็ได้ คนเต็ม
อันนี้อยู่ในเขตดอยสะเก็ดนะ โอ้มันไปยาวสะพานนี้มันยาวถึงไหนวะเนี่ย
อ้อมมันจะอ้อมไปข้างบน
นี่ไงบัวแดง บัวแดงนี่มันทนอยู่แล้ว ทนแดดทนฝนทนหนาว ต้องไปที่ไหนนะหนองหาน หนองหานสกลนครเนี่ยบัวแดงเนี่ยเต็ม แล้วเขาก็จะนั่งเรือไปถ่ายรูปนะ สวยนะสวยมากเลย แล้วเป็นหนองใหญ่มากเลยนะ หนองหานสกลนครอ่ะ ลวก ล่วงเบลอ ใครจะเป็นผู้โชคดี มีพญานาคพ่นน้ำด้วย
เย็น
ลม
แดดมันร้อนแต่ลมมันก็เยอะ
ใช่ ลมมันโกรก
มื้อนี้ผมก็พามาเที่ยวชมหนองบัวพระเจ้าหลวง หนองบัวพระเจ้าหลวงอยู่ที่อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ ช่วงหน้าหนาวก็บ่มีความสวยงามของดอกบัวดอกเด้อครับ แต่พามาเบิ่งสัจธรรมการเกิดแก่เจ็บตายของสิ่งมีชีวิต แม้แต่พืชก็บ่ต่างจากสิ่งมีชีวิตที่มีจิตวิญญาณ ส่วนหนองบัวพระเจ้าหลวงเพิ่นก็มีตำนานเล่าขานกันมาแต่กี้แต่ก่อนว่ากันว่า สมัยพระพุทธเจ้ามีพญานาคสองสามีภรรยาอาศัยอยู่ในหนองบัว ซึ่งในหนองบัวแห่งนี้เต็มไปด้วยดอกบัวมากมาย สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เสด็จประทับที่ดอยพระบาทตีนนก ในเขตอำเภอสันทรายขณะนั้นได้ทรงทอดพระเนตรไปทางทิศใต้ ได้พบหนองบัวอันกว้างใหญ่ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ประทับอยู่บนภูเขาลูกนั้น และทรงเปล่งฉัพพรรณรังสีให้พญานาคสองสามีภรรยาซึ่งกำลังหากินอยู่บริเวณหนองน้ำแห่งนี้ได้เห็น พญานาคทั้งสองเห็นเป็นอัศจรรย์ยิ่งนักก็เกิดความเลื่อมใส จึงได้จำแลงกายเป็นมนุษย์ พญานาคทั้งสองจึงได้เก็บดอกบัวในหนองน้ำไปถวายพระพุทธเจ้า เป็นพุทธบูชา พร้อมทั้งขอเส้นเกศาของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเก็บไว้บูชา โดยได้สร้างเจดีย์สวมทับเส้นพระเกศาของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไว้บนเขาลูกนี้ และได้เรียกเขาลูกนี้ว่า ดอยเส้นเกศ ซึ่งดอยตามภาษาพื้นเมืองหมายถึงภูเขา ต่อมาได้เพี้ยนเป็นดอยสะเก็ดในที่สุด ส่วนอีกตำนานหนึ่งเล่าว่า ดอยสะเก็ดมาจากคำว่าสะ ซึ่งหมายถึงการใช้หรือทำความสะอาดเกล็ดหรือเกล็ด ซึ่งเป็นเกล็ดของพญานาคที่อาศัยในหนองน้ำแห่งนี้ หลังจากนี้ผมก็สิได้พาไปเบิ่งฮอยพระพุทธบาทอยู่ที่วัดพระธาตุดอยสะเก็ดต่อ เป็นคลิปต่อไปเด้อครับเด้อ